ฟลอเรียนเวียตซ์และมัตติอุสคุนญ่ากับฟอร์มการเล่นในนัดล่าสุดน่าพอใจแค่ไหน คลิปนี้ผมชวนเด็กผีและเด็กหงส์มาคุยกันครับ ก่อนอื่นแค่ไม่รู้ที่ไม่ชอบเหมือนเดิมครับ ช่วยกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยเลยนะ โดยเฉพาะ YouTube เนี่ยติดตามมันเยอะๆนะครับ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่มหรืออยากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ก็ inbox มาสอบถามรายละเอียดได้ตามไลน์ที่ผมแนบไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้าเรื่องครับ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้อย่างเมื่อเช้านี้เนี่ย สองนักเตะใหม่ของทั้งแมนยูและลิเวอร์พูลความเป็นจริงนักเตะใหม่มันมีมากกว่านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเคอร์เคสหรือว่าแบบฟินพงก็ตามนะครับ แต่หลักๆคือที่มีอยู่ในกระแสคือ สอง คนนี้เวียตเนี่ยโดนค่อนข้างหนักครับ เพราะว่าสื่อแต่ละสื่อหลายๆสื่อแล้วกันนะครับ เอาสถิติของเขามาลง โดยข้อมูลนั้นก็จะประกอบไปด้วยว่าโอกาสยิงศูนย์สร้างโอกาสศูนย์ทำประตูศูนย์แอสซิสต์ศูนย์อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบในโลกโซเชียลเนี่ยค่อนข้างเดือด แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยแฟนผีเป็นส่วนใหญ่นะ ใช้คำนี้แล้วกันแฟนผีเป็นส่วนใหญ่ และก็มีแฟนทีมอื่นๆมาแจมบ้างเล็กน้อยก็เอาสถิติเหล่านี้มาล้อเลียนฟลอเรียนเวียตนะครับ ในขณะที่มาติอุคุนญ่าเนี่ยวันนี้โดนไม่หนักเท่าไหร่ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าแมนยูชนะและลิเวอร์พูลแพ้ด้วย ทีนี้เราไปดูที่ฟอร์มการเล่นกันครับคือก่อนผมจะมาพูดเนี่ยผมได้ติดต่อนะครับที่เป็นรุ่นน้องบ้านรุ่นพี่บ้านที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยสามถึงสี่คน แล้วก็แฟนแมนยูอีกสามถึงสี่คน เพื่อสอบถามความความเห็นนะที่ไม่อยากจะมานั่งคิดคนเดียว ทางฝั่งของแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเอาจริงๆนะถามว่านะครับถามว่าถ้ามีประตูอะยังไงมันก็ดีกว่าต่อให้ลิเวอร์พูลจะแพ้ สองสี่ เท่าเดิม แต่ถ้าเกิดฟลอเรียนเวียตมีแอสซิสต์มีประตูเนี่ยอย่างน้อยมันฟินนี่ครับนักเตะใหม่ที่เราซื้อมาเนี่ยยิงได้มันฟินกว่าอยู่แล้ว แต่ถึงแม้มันจะไม่มีประตูนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ดู ก็เลยอาศัยการไปดูฟอร์มส่วนตัวที่เขาตัดคลิปมาลง สิ่งที่สังเกตได้ครับที่เห็นชัดๆด้วยตาเปล่าหนึ่งอย่างที่เรียกว่าคลาสและหนึ่งอย่างที่เรียกว่าทรง คือมันเห็นชัดเจนมากครับว่าเวลาที่ฟลอเรียนเวียตได้บอลเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งคลาสแม่งโคตรดีนะครับทรงบอลเขาดีมากเวลาบอลอยู่กับเขาอ่ะเวลาเขาคลายบอลออกอ่ะมันดูอันตรายนะครับและลองจินตนาการนะครับเมื่อคืนนี้เขาเล่นร่วมกับใครนะครับลองคิดดูสิครับว่าถ้าเขาเล่นร่วมกับแมตต์สลิเตอร์และไรอันคาเฟนแบกโดยข้างหน้าข้างซ้ายอาจจะเป็นกัปโปข้างขวาเป็นซาร่าและด้านหน้าเป็นเอเคติเก้ การเล่นของเขาเนี่ยคลาสบอลของเขาเนี่ยจะช่วยเพิ่มมิติให้กับลิเวอร์พูลได้ขนาดไหน เหตุผลที่อาร์เนอ สล็อตไปดึงเขามาก็เพื่อเพิ่มมิติตรงนี้แหละ และเอาจริงๆนะ ฝีเท้าและทรงบอลและคลาสของเขาเนี่ยผมบอกเลยครับอามันน่ากลัวมากถ้าเขาเปิดฤดูกาลนะ ทีนี้มาที่มาติอุคุนญ่าครับ นัดแรกเนี่ยมาติอุคุนญ่าสิ่งที่ทำได้คือเลี้ยงแหวกเลี้ยงกินตัวนะครับเรียกฟาวล์ก็ยังไม่มีโอกาสได้ยิงอะไรมากมายเมื่อคืนนี้ครับสิ่งที่ไม่ใช่เมื่อคืนนี้เมื่อเช้าเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นจากมาติอุคุนญ่านะคือ เขาเป็นนักเตะที่ดูมาสถิติวิ่งน้อยนะครับแต่เขาแย่งบอลเก่ง อย่างเมื่อเช้าเนี่ยมันมีทั้งจังหวะที่เขาชิงจังหวะในการไปไปแย่บอลจนทำให้รัสมุสฮอยลุนยิงครั้งหนึ่งนะครับมีทั้งที่เข้าไปแย่งบอลเองแล้วลากไปยิงเองด้วยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยเขาเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมรุกของแมนยูเนี่ยเยอะเหมือนกันนะมีทั้งโอกาสยิงอย่างน้อยๆเนี่ยสองครั้งนะครับจากวันนัดแรกที่โดนโอบีมาตินแย่งยิงไปแล้วก็ไม่ได้ยิงเลยแม้แต่ครั้งเดียววันนี้ได้ยิง สองถึงสาม ครั้งถือว่ามีพัฒนาการคำถามคือ ทั้งแฟนแมนยูและแฟนลิเวอร์พูลครับเราคาดหวังให้นักเตะของใหม่ของเรามันยิงได้อยู่แล้วครับแต่ถ้ายิงไม่ได้เราก็ต้องดูว่าฟอร์มส่วนตัวเป็นยังไงทีมแพ้แต่ฟอร์มดีก็มีใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยครับผมลองให้เด็กแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยลองประเมินและให้คะแนนมาส่วนใหญ่จะอยู่ระหว่าง หกถึงเจ็ด คือพูดง่ายๆครับมันให้แปดให้เก้าไม่ได้หรอกกับฟอร์มเมื่อคืนนี้ของทั้งคู่นะเพราะมันมีแอสซิสต์ไม่มีประตูแล้วมันไม่ได้แบบเวอร์วังขนาดนั้นแต่ฟอร์มโดยรวมใช้ได้ครับฝั่งฝั่งลิเวอร์พูลนะให้ฟลอเรียนเวียตซ์อยู่ระดับ หกถึงเจ็ด คะแนนฝั่งแมนยูไนเต็ดก็เช่นกันครับอยู่ระหว่าง หกจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า ก็คนดูครับผมเชื่อมีทั้งสองทีมอยู่แล้วหรือว่าใครก็ตามที่ไม่ใช่แฟนสองทีมเนี้ยอยากให้คะแนนก็ให้ได้นะครับว่ามัตติวคุนยาคุณจะให้เท่าไหร่ฟลอเรียนเวียตซ์ให้เท่าไหร่แต่ที่แน่ๆคือทั้งสองฝั่งพอใจกับฟอร์มการเล่นส่วนตัวของนักเตะทั้งสองคนนี้นะกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ